ว่าเฮ้เฮ้มากันแล้วลาวเพื่อนเพื่อนเฮ้อ สั่งแล้วมาไว กระดาษทิชชู่ห่อส้ม ของ Botare cheerful แอร์คัชชั่น บอกกันไว้ก่อน ไม่ได้แหลงเกินความจริงเลยสักนิดนึง เพื่อนเพื่อนสามารถพิสูจน์ได้ เป็นกระดาษทิชชู่ที่ขายดีที่สุดใน TikTok เพราะเป็นกระดาษทิชชู่ที่มีความหนาเหนียว นุ่ม เปียกน้ำก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย แห้งๆก็ไม่เป็นฝุ่นไม่เป็นขุย ไม่ต้องกลัวว่าจะฟุ้งเข้าจมูกหรือเข้าปอด เนื้อก็ไม่หยาบ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะเอาไปใช้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้าสีเหลืองข้างล่างซ้ายมือ ผมได้ปักหมุดตำแหน่งไว้ให้แล้ว ในแพลตฟอร์มของ TikTok เป็นกระดาษทิชชู่ห่อใหญ่เป็นพิเศษ หนึ่งห่อมีจำนวนถึงสามร้อยหกสิบแผ่น หนึ่งลังก็มียี่สิบห่อ ราคาก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง นี่วันนี้ ก็ถือโอกาส เอามาเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาล ทุกคนใช้ประโยชน์ได้ตั้งเพนี่